ยังต้องมานั่งโหลดเกมใน Nintendo Switch ใหม่
Oh, let's get this over with. Shop open soon and I haven't had lunch yet.
Show off the gear.
หาตัวอ่านการ์ดไม่เจอห่างเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
โหลดเกมใหม่อะเดี๋ยวมันมันแล้วเกิดถ้าเกิดว่าใช้โน้ตบุ๊กย้ายอะมันมีตัวอ่านการ์ดอะมันก็ง่ายไงก๊อปแป๊บเดียว
เอาก็มีนี่ก็มีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้
เสร็จแล้วโหลดมาลบนี่แล้วโหลดใหม่หมดแล้ว
Introducing your champion.
This isn't between you and me. It's between you and a promise I mean to keep.
ซื้อ เอส ดี การ์ดมาใหม่
Life is meant to die. Accept your fates.
หกสิบสี่ไม่ได้เรื่องเลยแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็ม จะลอง Apex ใน Nintendo ด้วยอะเรื่องของเรื่องอะ
The true test is before the All-Father.
ตื้อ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  นี่เป็นคนโดดเหรอวะ
ไปไหนบากาโลเหรอ
<laughs> ไม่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  มีคนไหมล่ะแต่บังกะโลของแม่งเยอะนะเว้ย
ใช่บางทีจะได้ของทองปืนทอง
ไปไหมล่ะไปดิ
แล้วจะรวม ไม่น่ามีคนนะน่าจะลงฝั่งนู้นกันหมด
ไม่ถึง หรือ มีที่คราฟอยู่ข้างล่าง
Mm-hmm. Love me an L M G.
อืม
Ah, thanks, yaar. This way sound good?
Evo shield here. Level two.
Helmet here.
Helmet here.
Level two.
Level two.
Got an open supply bin here.
Got an open supply bin here.
อ่าไม่ใช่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  จะมาเกาะให้ เป็นได้หมดแล้วนี่หว่า
Rings close with a minute to spare.
One minute, and the ring's spitting distance, folks.
Backpack here.
Backpack here.
Level two.
Level two.
Rings close.
Rings close and close.
Throwing thermite.
Extended light mag.
Extended light mag here.
Three.
Level three.
Ring close. Thirty seconds. Let's turn it up, mates.
เฮียดอกครบเลย
อะไรนะเพื่อน
ดอกครบเลยจุกๆเลย แต่งปืน
Ten seconds and the ring's close.
Standard stock here. Level two. Shield cell here.
แมงมุมเหรอ
อืม
<laughs>
Giving my shields a recharge.
ไม่ต้องไปไกลแล้วขาดแค่สโคปอีก
Arcstar out. Throwing thermite.
มามา
Got us a care package coming in.
Got us a care package coming in.
เสียงคนวิ่งเลยวะ เสียงคนวิ่ง
นี่หาหาแม็กก่อนวะไม่มีแม็ก
Mates, check that map.
เอ
They're all over the place.
อพูดถึงแม็กแม็กก็มา เนี่ยเฮ้ย
Recharging the shield.
ตลกตลก
Optics here. Close range.
เสียงแมงมุมอยู่ไหนวะ
Half the squads are gone. Probably went home to complain about it on the feed. Charging my shields.
ไปเย็นนี้ไหมหรือจะไปรับโลกอย่างเดียว อืม ก็แล้วแต่ ไปเย็นนี้นะ ไปรับลูกก่อนใช่ไหม อ๋อ ตก เอานี่ไปคุยดิ อ่ะ คุยกับคุณนพหน่อย บอกว่าจะไปเย็นนี้ บอกสะดวกไหมถาม กดรูปของขวัญอะ ที่หน้าแรกอะ
Could have something good here.
ไหนไปหน้าแรกก่อนดิ
พ่อ
ครับ
เมื่อกี้ใช่ไหมไอ้ป้อมันปรับเกียร์เฮดใช่ไหมเออไอ้ป้อมันปรับเกียร์เอลใช่ไหมหนูหนูยังไม่ได้บอกเลยว่าโอ้ยเรานั่งดีๆก่อนหนูหนูฟังฟังฟัง ไอ้นั่นนี่มันเลือดออกเออ
เป็นไรกัน
ตรงนี้มันลอยเลยบอกนั่งแค่หน่อย
ระวัง ไม่ได้ไอ้ โหลด เกมอยู่
Extended light mag here. Level two.
จะเข้ามานี่โอ้
ปิดปิดประตูลูกปิดประตู
Extended heavy mag here. Level one.
มีแล้วเพื่อนเลเวลวัน มีศพว่ะ
Round two. Beginning ring countdown.
Backpack here. Level two.
Attention. Delivering replicator.
Here comes a replicator.
ข้างหน้าเราเหรอ ขวามือ รอรอมันเข้าเลยรอรอมันมาเลย
นี่เหรอ
Waiting to be stepped on. Any takers? I'm cover for you, mates.
รอมันมาเลยมันต้องมาหาเรา
Attention. There is a new kill leader. Kill leader.
อืมก็อยู่นอกวงเนี่ย
New kill leader out there.
ใคร
Go getter.
เราอะ
ใช่มัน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 
This way sound good?
Go
อยู่มันอยู่นอกวงกับเรามันมันต้องมาทางเราอยู่แล้ว โอ้ยมันมันอยู่ในวงนี่หว่า
เออเราอยู่นอกวง
เออว่ะ
เราต้องวิ่งเข้า
ดูผิดดูผิด
เราต้องวิ่งเข้า เข้าทางนี้ไหมหรือจะเข้าทางไหน
เห็นไหม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วออกซ้ายออกซ้าย
One in... Got a bad one over there.
เออเราไปทางแมงมุมไหม โอ้สายชาร์จรอ นี่
ระวังมาแจมนะแมงมุม โอ้ยิงหมดแล้วเนี่ย
หืม
มีคนยิงหมดแล้วแมงมุมอ่ะ
ยังนี่ไง ถ้ายังไม่หมดอะมันจะขึ้นมันจะขึ้นรูปแมงมุม อยู่
Extended light mag here. Level two. Barrel stabilizer here. Level two.
Evo shield here. Level three.
เพื่อน
Optics here. Close range. Throwing thermite.
เฮ้ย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 
น่าเหรอ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
Boys, need a thermite.
Tossing up some amped
Inside the next ring. Ready for some lights.
ไหนวะ งั้นอันติรอแล้วเนี่ย
I'm the king of the world, bloody dirtbags!
เฮ้ยมันมันมีวาร์ปนี่
เฮียติไม่ยากเหมือนกันวะ
It's the best bloody day ever!
ข้างในข้างใน
<laughs> Enemy here,
ข้างในข้างในทีมข้างในตรง นี้
applauding in my freaking face.
ไหนวะ
Arcstar out.
ที่ที่ปาระเบิดไปอ่ะ
ดาวหมด
Juicing me shields.
เงื่อนไขอันติไปยังไงวะทำไมมันเรียกได้ตลอดเลยวะ ลูกกระสุนหมดอ๋อเหลือหกนัด หมดเลย เนี่ย
Clean yourself up. Sheila's joining us for dinner.
อะไรนะเพื่อน
ไม่ไม่เข้าใจไอ้เงื่อนไขอันติของ ไอ้นี่ ของแรมพาร์ด
Charging my shields.
Round three. Beginning ring countdown.
ระวังตี้ในบ้านนะ
Replicator.
ใช่ไหมเพราะมันยิงกันอยู่กับพวกในบ้านใช่ไหมตอนแรกอะ
อืม ไปไหนต่อเข้าข้างในใช่ไหม
กระโปรงเมื่อกี้ยิงยากชิบหาย
Fancy going this way?
โอเคโอเค
เฮ้ย
เฮ้ย มาจากทางไหนวะ เห็นไหมเมื่อกี้มาจากทางไหน
ไม่ไม่มองไม่ทันมองไม่ทัน
เราอยู่ต่ำด้วย
ในบ้านมีไหม ในบ้านไม่น่ามีวะ ไม่ได้ยินเลยวะ เอ้ยเอ้ยมันชุบเอ้ยมันชุบมันชุบหรืออะไรวะ
ไม่ใช่เหมือนอะไรลง airdrop เฮ้ย
Target over there.
ได้ยินไหม
Hostile over there. Enemy over there.
โอ้โห
That's enough together. Shot
Here. Level three.
ไหนวะเทียน นี่เหรอ ไหนว่าไหนว่า ไอ้สัตว์ <laughs>
Shooting at me.
ไหนไหนมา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 โอ้ย
Enemy here.
In progress.
I got you, friend. Fellas, the ring's moving and we're on the wrong side of it.
Amped cover for you, mate. Giving my shields a recharge.
อย่าห้าว
Champion picking up. Top marks on the kill.
Healing up, hold on.
Fire on the enemy. I'm repairing myself.
มากันหน่อยเพื่อน
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ยังไม่เห็นเลย เฮ้ยขวาขวาขวาเสียงทางขวา นี่ไง ขวาแล้วเสียงอยู่ขวา ไปไหนแล้ววะ ไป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 วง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 
Here's the plonker. Reloading.
เฮ้ยไม่ตายว่ะเดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน เกาะนี้ก็หมดละ ชิ้นถอยมาก่อนชิ้น
หมดหมด
หมดปะ
หมดหมด
เกาะเกาะใหญ่ไม่มีเลย โหยิงจะเกาะแดงเลยที่อ่ะ
โอ้
Healing up. Hold on, hold on.
อ้าวเหลือสองตีนี่หว่า ชิ้นที่หนึ่งอะเนี่ย
หืม
ยิงที่หนึ่งแล้ว
Close.
ยิงเพลินเฮีย <laughs> เหลือสองตีไม่รู้ตัว
เฮ้ยมันไปเอามันไปเอา loadout แล้วมันไปเอา loadout แล้ว
Tossing up some amped cover.
เอาเต็มระเบิดก่อน
Ring closing in thirty. It ain't far. If you're scared, well,
Let's move.
too late.
Healing. Healing. Give me a sec.
เราต้องเข้าวงนะ
ไปไปไป
Ten seconds.
Rings close.
The ring is
Ten seconds.
ไป
fairly close.
Hold on to your knickers.
Could have something good here.
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเหมือนเห็นแบบๆวะ
We're all outside the ring and it's moving.
Quick ring update for you.
ไม่มีไฟให้กูเลยว่ะ
This is madness.
โอ้มีอยู่นี่ว่ะสองอัน ไม่ดูไฟตัวเอง
Fancy thermite grenade. Thermite grenade here.
โอเคเพื่อน
เจอกระสุนไอ้นี่มาเข้ามาไหม
อันติพร้อมไหมเพื่อน
I need energy ammo.
พร้อม
โอ้โห ไม่เห็นเลยว่ะ มันน่าจะอยู่ข้างบนเพราะว่ามันเอาโหลดเอาเมื่อกี้เนี้ย
เข้าบ้านไหมล่ะเข้าบ้านรอปะล่ะ นี่ไงเสียเปรียบไหมเข้า เสียเปรียบหรือได้เปรียบ
นั่นไง Kraber Kraber
Enemy over there.
เอ้ยเราได้เปรียบเราได้เปรียบเราอยู่ในวง รอเลยรอเลย
Lucky us, we are already inside the ring.
นี่เราจะชักป้อมรอ
I'm cover for you, mates.
เอ๊ะ
โอ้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 ตอดแล้วว่ะ
เตรียมเตรียมเตรียมอันติเลย อ๋อแล้วไงมันอยู่นู่น
Enemy. Clown there.
มันต้องมา
Putting up some amped cover.
สวยเพื่อนสวย
โคตรชอบไอ้เหี้ยแต่ยิงยากชิบหายเลย
เฮ้ยมันต้องมันต้องค่อยๆยิง
อ๋อเหรอนี่ใส่หมดเลย
เอออย่ากดแบบปืดทีเดียวอย่างนี้ไม่ได้อย่าไปกดอย่างนั้น
เอ่อ วงก็มาทางนี้เนาะ
Enemy spotted.
โอเคเพื่อนเห็นแล้ว
Amped cover for you, mates.
มันต้องมันต้องมา
หาระพงระเบิดไปวะไม่มีระเบิดให้ฟาร์มเลย
ไฟกูจะหมดแล้วเนี่ย อืม
Tossing up some amped cover.
ให้มันไม่มาวะ
มารอวงบีบไปดิ
หรือว่าตีมันไม่ครบ
มีสองอย่างแหละ
แต่ว่ามัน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 เหมือนจะได้เปรียบเราไงมันอยู่ข้างบนไงมันคิดว่าเราจะเอาไง
Already inside the ring, fellas. Next round's on me.
Extended heavy mag here. Level two.
วงบีบแล้ว ไม่ไหนว่า
Putting up some amped cover.
อ๋อมันตั้ง cover ได้ไม่เกินห้าว่ะ
Target over there. Hostile spotted.
โอ้หมด แล้วว่ะ
Say hello to Sheila, mates.
ฮะ
หมดแล้วอันสี่
พูดไปเล่น
เฮ้ยแตกแตกหมดแตกหมดหลังหินตรงนี้
Enemy O T.
แตกหมดโอ้ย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 ระเบิดระเบิดระเบิด
Taking some damage.
หลังหินแตกหมดตัวหนึ่ง
Charging my shield.
น่ากำลังดึงอยู่
Giving my shields a recharge.
ระวังนะระวังนะมันยิงแม่นนะ เฮ้ยมันเห็นว่ามันเห็นว่ามันเห็นว่า
Recharging shield.
Tossing Arc Star.
โอ้ตัวเต็มๆครับ
There goes my cover, mate. Tossing up some amped cover.
ไม่ยอมออกมาเลยวะกินเข้าเลยเหรอ
Tossing Arc Star.
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอาแล้วกัน โอ้ยหินแม่งบัง ตัวไหนเพื่อน
เฮ้ยล้มโอ้ยแม่ง
ล้มตัวหนึ่งล้มตัว หนึ่ง
Drones are shooting at me.
เพื่อนเอาเลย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 ไม่ต้องห่วงเอาเลย
แย่
สวย อู้หู
Yeah? Aha! Ah!
You are the Apex Champions.
พอดีเลย
Apex Champions.
อือหือดูสกอร์ดูสกอร์ ยังเดือดอ่ะ
ยิงกัน <laughs> ยิงกันเพลินเลยเนี่ย โอ้ย
โอ้โห
ยิงเป็นพันเลยกูแม่ง
โคตรโหด ไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะ โอ้